มาถึงน้ำตกสาริกาแล้วค่ะ มาลงเล่นน้ำกันนะคะ มาลงเล่นน้ำกันจ้า นี่ค่ะ น้ำกระใสดีอยู่ดอกค่ะ น้ำบ่ไหลว่าสั่นค่ะน้ำบ่ไหล
วันนี้มันใช่ให้เราเนี่ย
จ้า เย็นบ่
อันนี้ถ่ายถ่ายยายพี่เร็ว
อ่า
บอกว่าวันนี้ถ่ายให้ยัง
เย็นตัวจังไม่ละจะหนาวอ่ะ โอ้ปลาไม่ตอดขาถ่ายเลย
ไหลลงมาจากค่ะ
มา
ภูเขาค่ะ
เขาอยู่ใครว่าคนมา
แม่ไทยค่ะ กินกันนี้อันนั้นกันนี้น่ะนะ จะเอาลูกกันเจียงผ่าผ่าผ่าขมาแล้วก็เสียตัวนั้นละนุ่งรวด
วันนี้ถ่ายให้ยายแดงเนี่ยนะ
จ้า จ้าเดี๋ยวเฮ็ดคลิปจะเขาก่อนจ้า
คิดจังไง
สาวน้อยกำลังเล่นน้ำนะคะ
เอาข้างหมูไทยให้น้ำเนี่ยนะไทยได้บ่มือเดียวอ่ะ
จ้า
อ๋อ เฮ้ยมึงถ่ายรูปกูแน่ เออ ยิงวัน ถ่ายรูปวัดเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มันสิไหลลงน้ำ
อ้วนเอาแม่ลง เอาหอนแม่ออก
สาวน้อยเล่นน้ำนะคะสาวน้อยเล่นน้ำ
มาเด้อมาเล่นน้ำกัน
<laughs>
ลูกอยู่ดีไม่แห้งเด้อเสาเก็บเสาไข่เสากล้วยได้บัดเนี่ย
มัน
สุขภาพก็แข็งแรงได้ให้ลูกเสากล้วยได้บัดเนี่ย ให้ลูกอยู่ดีไม่แห้ง
น้องปลาตอดขา
ตาลาย
ปลาหลายปลาตอดขา
เอองานไหน
นี่ นี่แล้วเนี่ยตอด
ป่ามันใครได้หนูยังให้มีปิงบ่
ปลาน้อยปลาน้อย รู้สึกว่าซื้อหรอกถึงมัน
เนี่ย
กว่า
มันตกปากโตนมันมีปิง
ไปมาพี่
บ่เห็นกล้องเลย
ยายพี่เฮ็ดกล้องให้แล้วนะ
เอา
พูดแบบแต่ละบัดเนี่ย
ฝันว่านะบี้จิรู้แท้
โทรศัพท์คนละอันเนาะใส่กระบอกหูเด้อเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมองกล้องเรากดเข้าไปมองกล้องนั่นน่ะ
แขน
สาวน้อยเล่นน้ำเด้อจ้าสาวชัยภูมิมาเล่นน้ำตกสาลิกา
แห้งไหล
จังหวัดนครนายกนะคะ
นอนกันนอนรถตังเป็นแค่นี้จะขาดชั่วโมงก็ติด
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โคตรร้อน
เออ
หนึ่งสองสาม เชือบ
โอ้แล้วจะได้ลงหรือลงมู
ไปลัวลงไปอยู่ได้ไปท้ายน้ำกันอีก
เด้อเธอบัวเด้อ
อ้าว
โอ้ยลุงร้องไม่ยังเสียแล้วนะ
อ้าว
ผู้หญิงแล้วก็ปลาตอดขาคุณผู้หญิง
เอาหนึ่งสอง ไปไปรวมกันไปรวมกันเร็ว
โอ้นี่
มียังกับผู้หญิง
ไปนะพี่ยัดโอ้เอ๊ะไปหาหมูพันธุ์น่ะ
ปวดหัวเด้อบัดนี้ โอ้ยเอ้ว่าสั้นกระเดีย
อ้าวหนึ่งสองแม่ออกมายังอีกละ
อ่า
หนึ่งสองสาม อ้าว
มาเล่นน้ำน้ำกัน ไอ้ลูกผู้ดีมีแห้งบ่แห้งจะเจ็บจะไข้จะจน แม่น ทำลำรวยๆ
รวย
สุขภาพร่างกายหมดสุขภาพ ขาตอดขา
ซื้อว่าสายหมูเนาะไปอยู่ใส่กับขอตะโชคทะละ สายหมูสายหมูไปอยู่ใส่กับขอตะโชคทะละ
สดชื่น เล่นอะไรนะมันหนาว
อ้าว มึงไม่มาเท้า
ขาตอดขาแล้ว
มึงเสียมาละไปรวด
โอ้ยมาหลายฟังใช่หญิง
ค่ะอยากเล่นน้ำแล้วจ้าขอจบคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันไหมจ้า สวัสดีจ้า